แนนดูเด็กน้องแนน ดูเด็กร้องนี่ นี่ดูเด็กร้องนี่
เออ มามา
ไอรินมาบอกนอนแล้วนะจ๊ะ ดูแก้มได้เนี่ยเอ้ย กินนมอิ่มแล้วหนูกำลังจะนอนอย่ายุ่งได้ไหมยายโอ้ยหนูอยากนอนแล้ว หนูทำหน้านี่นะอาทิตย์หนึ่งนี่เปลี่ยนแล้วนะเนี่ยเปลี่ยนละ จมูกเป็นจมูกสังเกตจมูกกันเนี่ยคิ้วโก่ง ปากนิดจมูกหน่อย
คิ้วขมวดแล้วเหรอ
คิ้วขมวดแล้วเบื่อยายน้อย <laughs> ป้าแนนหนูตื่นแล้วหันมาทางนี้สะอึกด้วยนะเนี่ย หันมาทางนี้ ป้าแนนหนูตื่นแล้วหันมาทางนี้หันมาทางนี้ดูทำหน้าดู สะอึกสะอึก ใครวะตื่นแต่เช้าแท้ ใครวะตื่นแต่เช้าแท้เนี่ย ตื่นแต่เช้าเลย ใครตื่นแต่เช้าแท้เนี่ย ตื่นแต่เช้าเลยโอ้ ง่วงก็ง่วงเนาะ ตื่นแล้วตื่นละหาป้าแนนหน่อย หนูตื่นแล้วบอกป้าแนนหน่อยนะ
เมื่อเช้า
ดูดมือไปก่อน
ไอรินเอ้ย ไอรินตื่นแล้วเหรอ
ขโมยขึ้นรถตู้ไปขโมยขึ้นรถตู้ไป
ยายน้อยแล้วไปอุ้มมาไหนเพิ่งตื่น
ทำปากโจอีกหิวนมบ้างเนี่ย ไหนดู นี่ก็ดูคนสวยเนี่ยทำปากโจยเนี่ย เฮ้ยสงสัยใครคุยอะไรกันวะ เฮ้ย
ทำไมทำ
โอ้เดี๋ยวนี้อยู่กับยายได้แล้วเนี่ยนี่แม่ไปซิ่งได้แล้ว เก่งมากลูก ตื่นกินทุกๆ2 ชั่วโมง จะได้โตเร็วๆเนี่ยเด็ก8 วันนะเนี่ยเท่ากับเด็กเดือนหนึ่งเลยดูดิมาดูดิเนี่ย กินนมต้องกินบ่อยๆจะได้โตเร็วๆคนเก่งของยายนี่เห็นไหม กินนม บอกป้าแนน หนูกินนมแล้วหนูตื่นแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย เดี๋ยวก็อยู่กับยายได้แล้วเนี่ย
เออเอาไปกินขวดได้ละ
ต้องกินทุก2 ชั่วโมงไม่ใช่เห็นนอนก็จะปล่อยให้นอนแต่ถึงเวลาเขาจะตื่นเองเขานะเนี่ยเขาจะรู้เลยเนี่ย ขนตาแล้วอาบน้ำแล้ว เป็นสาวแล้ว ตอนนี้ได้8 วัน หน้าเหมือนใครเอ่ย เหมือนใครดูดีๆที่เหมือนใคร นะไอรินเหมือนใคร ทำไมอยู่ดีแท้ไอรินเหมือนใครนี่ เหมือนใคร เหมือนใคร โอ้เหมือนใครเนี่ย
อุ้ย ใช่ไหม ใช่เพลงนี้เปล่า
ฟังตั้งแต่อยู่ในท้อง อืม
Baby Shark